สวัสดีครับวันนี้เราจะพาฝูงสัตว์เรามานี่วิ่งลงกันนี้ครับวิ่งลงตรง หน้าผากันนะครับ เริ่มจากเจ้า Triceratops ครับ Triceratops เดินครับ โอ้ โอ้ ล่วงลงมาแล้วล่วงลงมาแล้ว เจ้าไดโนเสาร์พรีเดเตอร์ดีกว่าตัวนี้ ไดโนเสาร์พรีเดเตอร์เราเดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับ เอาโอ้ โอ้ เอานี่ดีกว่าเอาเหมียวเราดีกว่าเหมียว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 ไม่เดินหมูนะครับหมูนะครับ หมูวิ่งครับ นี่หมูวิ่งนะครับหมูวิ่งนะครับหมูวิ่งนะครับ นี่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 โอ้โห หมูนี่โอ้ หมูนี่ขาลุยครับ อ๋อ ไม่ได้ครับ มีเจ้ากระรอกกระรอก กระรอกเดินกระรอกเดินนะครับ มา อ๋อ ในอีกข้อซุปเปอร์ฮีโร่เราเต้นโชว์หน่อยก็ เอากับลิงของเราหน่อย เจ้าทีเล็กเราก็เดินครับทีเล็กเราก็มาครับทีเล็กเราก็เดิน เอา เอา เอาเป็ดขาปิ้งของเรา นะ อ๋อ เน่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  โอ้แมวตกไปแล้ว เน่เน่เน่ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย